เกิดลัคนาราศีกันนี่ก็
ครับ
เป็นราเป็นราศี
เอาวาสนาก่อนวาสนาก่อนนะวาสนาราศีกัน
อ่าเป็นราไอเป็นราศีอริดวงเมืองกับดวงโลก
ครับ
ชีวิตอยู่กับปัญหาตั้งแต่เกิดแล้ว
ฮะ
อะไรที่เกิดปัญหาปัจจุบันนี้ไม่เคยยันอยู่แล้ว
เพราะว่าเจอมาจนชิน
อ่านะ
นะ
เลยเป็นนักแก้ปัญหาโดยไม่รู้ตัว
ครับ
เวลาเราจะดูวาสนาเนี่ยดาวพุธก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนของคนเกิดลัคนาราศีกัน
ครับ
สิบเจ็ดธันวาเวลา สิบสองจุดห้าหก น.เข้าธนู
นี่มาเข้าธนูมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาแล้ว
เข้าธนู สิบเจ็ดธันวา
ครับ
สิบสองจุดห้าหก อยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่เอ่อวันที่ที่สามมกราเวลาสี่มกรานี่เข้ามังกรอย่างนี้
ครับ
เวลาตอนตีห้าสิบสี่แล้วก็เวลายี่สิบห้ามกราเนี่ยก็เข้านี่เห็นไหม
นี่
เพราะนั้นในในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยเดินสองราศี
เดิน รวมอยู่แล้วสามราศี
ไม่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดกุมภาเนี่ยสิบเจ็ดกุมภาเข้านี่
อ่า ครับสิบเจ็ดธันวาสิบเจ็ดธันวา
สองเอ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 สองเดือนสามราศี
สองเดือนสามราศี
แล้วก็เดือนมกราเนี่ยเดือนเดียวเนี่ย
ฮะ
สี่มกราเข้ามังกรแล้วก็ แล้วก็ยี่สิบห้ามกรา
ก็ไปกลุ่ม
เข้าไปกลุ่มอย่างนี้นี่คือให้ดูว่าโครงสร้างดาวเนี่ยเดินอย่างลักษณะอย่างนี้
อ่าเดินอยู่ในภพ
การเดินเนี่ยให้คุณไหมเราก็ดูดิถ้าดูอยู่ในภพพันธุปุตตะ
พันธุปุตตะกรรม
แล้วก็แล้วก็มาอลิ
แล้วก็หลิ
แต่ในช่วงปุตตะเนี่ยคุณดูเนี่ยดาวที่มาอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห
ต้องให้คุณไหมภพตะต้องฟุกไหมชีวิต
เขาต้องมีงานใหม่ๆแน่ๆนะอ่า
อ่าเนี่ยทีนี้คุณไม่รู้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกคุณวันที่เท่าไหร่
อ้าวเลย
วันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนี่ย
ครับ
ดาวพุธ ดาวดาวพุธตัวนี้ยกเข้าธนูตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมานะตอนเที่ยงห้าหกนาทีทับพระอาทิตย์
ครับ
ทับ
ทัพพระเกต
ทับพระเกศ
ครับ
นะ ก็ คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน
ก็จะมาเจอกันใหม่
ที่เสมอเสมือนไอ้ครอบครัวกันกันทำนองนั้นนะนับถือกันอะไรกัน
ครับ
ก็จะมาเจอกันตกลงเงื่อนไขสัญญากันอะไรกัน
อ่าอาจจะไปเรียกเพื่อนเก่ามาช่วยทำงานอ่า
อ่า หรือเคยร่วมงานกันมาก่อนก็ได้แหละก็ได้
ครับ
เนี่ย วันที่หนึ่งวันที่สามจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
ครับ
วันที่สี่มกราคมเวลา ศูนย์ห้าจุดหนึ่งสี่ น
ฮะ
พระพุธดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดดาวราศีเกิด ยกเข้าราศีมังกรอยู่ในภพปุตตะ
ครับ
ชีวิตก็เป็นไงอยู่ภพปุตตะก็มีแต่เรื่องใหม่ๆ
อืมมีแต่เรื่องลื่นลม
เรื่องอะไรก็ตามที่ใหม่ๆที่ไอ้ที่ว่าเข้ามาเนี่ยไฉไลกว่าเดิมแน่นอนทุกเรื่อง
นะ อ่าทุกเรื่อง
ทุกเรื่องที่มาใหม่
ครับ ครับ
ดีหมด นี่
เนี่ยต้องยินดีต้องยินดีกับคนราศีกันนะ
นะให้รู้ไว้ก่อน อ่าอ่า
จะได้ตำแหน่งใหม่ๆด้วยนะ
อ่าเห็นไหม
จะได้อะไรใหม่ๆเยอะนะผมก็รู้จักหลายคนที่เป็นราศีกัน
อ่านะ เออนะฮะ
อ่า
แล้วแล้วคุณรู้จักราศีกันเนี่ยแล้วคุณจะลืมเขาไม่ลงนะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็นักแก้ปัญหาไง
อ๋อถามบอกอะไรไปจะช่วยอ่าจริงจริงจริง
เนี่ย นักแก้ปัญหา
จริง
ทีเนี้ย เอเอเอ เวลาพุธไปอยู่ธาตุดินเนี่ย
ครับ
นะเวลาไปอยู่ธาตุดินเนี่ยเลยทำให้เจ้าชะตาไอ้ความที่ว่าพุธมันไวใช่ไหม
ครับ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ
อ่ารวดเร็ว
เวลาไปอยู่ในธาตุดินมันเลยทำให้สงบลง
นี่แหละได้ประโยชน์เลย
สุขุมรอบคอบขึ้น
ครับนิ่งขึ้น
นะ แล้วก็ ตันดีถี่ถ้วนขึ้น
อ่า
นะ เห็นไหมว่ามันทำให้คุณเนี่ยเป็น
เราได้คู่นี้อีกนะ
อ่ามันมันมันเลยทำให้คุณเนี่ยไอ้เป็นไงทำให้คุณเนี่ย
อ่า
ไอ้คล้ายๆว่านิ่งลงนิ่งขึ้นอะไรขึ้นดีขึ้นอะไรขึ้น
มันอาจจะเจอโค้ชที่กำลังไวก็ได้นะ
แล้วก็ไปเจอไปเจอไอ้สี่กับห้าที่คู่เสนาธิการทหาร
อ่า
ที่ปรึกษาหารือ
ครับ
คุณจะไปเป็นที่ปรึกษาเขาก็ได้หรือเขาจะ
หรือ
เขามาเป็นที่ปรึกษาคุณก็ได้
นี่ได้ทั้งสองอย่าง
นี่อย่างอย่างพี่อย่างคุณเป็นโยนี่ไปเป็นที่ปรึกษาเขาไปเป็น
เป็นได้เลยนะฮะผมพี่โยนี่เก่งมากครับ
อ่านี่ก็เนี่ยแกก็ได้งานอ่ะแกแกอ้าวโธ่จบสถาปัตย์แกแกยังแกยังมาล้อผมอยู่เลย
เออ <laughs> ครับ
อ่า เนี่ย เนี่ย นะก็ก็ฟุกนะ ไปได้โค้ชดีเจอครูดีไปเจอลิขสิทธิ์เข้าอะไรเข้าเนี่ยชีวิตนะ
ได้เรื่องฟุก ครับ
เนี่ยตั้งแต่วันที่สี่ไปเนี่ย
ต้องเตรียมเกาะขาพี่โยซะแล้วเรา
อ่าที่สี่
อ่าครับ
ตอนตีห้าสิบสี่นาที
ครับ
เวลาตอน ศูนย์หกจุดสองหนึ่ง นดาวพระศุกร์เนี่ยดาวการเงินเนี่ย ยกเข้าราศีธนู
ครับ
เนี่ยดาวศุกร์ยกเข้าธนูอยู่ในภพอะไรอยู่ในภพพันธุ
ฮะการเงินเข้าเข้าเข้าพันธุ
เป็นมหาจักร
โอ้โห
เงินเก่าเงินอดีตชาติ
จะต้องถูกเอามาใช้
อ่ะ เครดิตเก่าหรืออะไรต่างๆตรงนี้
<laughs> ต้องถูกเอามาใช้
มีการพูดคุย
พอดีมีคนนี้เข้ามาอาจารย์ก็บอกคุณ แมมบอลลูน กันตกกำลังตกงานเลยจะได้งานวันไหนนี่ไง
ราศีอะไรนะ
ราศีกัน
อ่าโอเค
เออนี่ไงก็ได้นี่แหละวันที่สี่มกราแล้วเนี่ย
อ่าเนี่ยถ้าคุณอย่างนี้นะ
ฮะ
ถ้าไม่ตรงไม่จริงนะคุณมาบอกเลย
อ่า
เขาจะได้งานวันที่เท่าไหร่ใช่ไหม
สี่มกราเป็นต้นไป
เป็นต้นไปถูกต้องอ่านี่นะงานเพราะดาวการงานกับดาวไอ้ดาวการงานกับดาวตัวเองเป็นตัวดาวตัวเดียวกัน
อ่า มันตัวเดียวกัน
เพราะนั้นวันที่สี่มกราเนี่ยนะเป็นต้นไปคุณก็จะได้งาน
ครับ จะได้คนไปแนะนำให้ไปทำงานนะอย่าเพิ่งไปเถียงเขาก่อนนะเพราะสี่กับ
ไม่เป็นไร
อ่า
อย่าเพิ่งบอกคุณฟังไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวคุณเลือกวันเอาก็ได้
อ่า แล้วคุณเลือกวันเอาเพราะมันจะมีวันดีอีกหลายวัน
อ่า อ่า
นะครับ
แล้วก็วันที่ วันที่สี่ถึงสิบเอ็ดเหมือนกัน
ครับ
ดาวพุธตัวนี้อยู่ในเขตโจโลเลิก
ฮะต้องฉกฉวย
มันก็บอกอยู่แล้วคุณต้องทำยังไงอ่าก็บอกอย่างคุณต้องคุณต้องปล้นเอาชกฉวยเอา
เออ เออคุณต้องไปคุณต้องไป
ช่วงชิงเอา
อ่าช่วงชิงเอานะ
ของอะไรที่ที่จะได้มันไม่ง่ายหรอกมันต้องอะไรมันต้องด้วยลำแข้งแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยของตนเองเพราะอยู่ในเขตโจโล
ต้อง อาจจะต้องตัดราคาเล็กน้อย
อ่าอืม เมื่อกี้สี่สิบเอ็ดนะ
สี่ถึงสิบเอ็ดครับ
สิบสองถึงสิบเจ็ด ดาวพุธดาวเรือนเกิดดาวราศีเกิดดาวลัคนาเกิดโคจรเข้าเขตภูมิปโล เรื่องแห่งความมั่นคงและมีหลักทรัพย์ภูมิปโลเข้าตรงนี้ภูมิปโลตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเอาช่วงนี้
ฮะตรงภูมิปโลเนี่ย
ไปไป เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานคุณได้
ฮะวันที่เท่าไหร่นะอาจารย์บอกอีกที
สิบสองถึงสิบเจ็ด
สิบสองถึงสิบเจ็ด
อ่า ทีนี้ถ้าเลยวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสี่ไปแล้วเนี่ยดาวพุธโคจรเข้าโดนพิษสุนัขเนี่ย
อันนั้นลำบากแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
อ่า
เดี๋ยวคุณเอโดติเวลาสมัครงานอ่ะ
เขาบอกเอ๊ะทำไมไม่มีประสบการณ์นะอะไรเงี้ยมันจะโดนเรื่องเยอะดังนั้นเอาวันที่สิบสองถึงสิบเจ็ด
อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า อ่าสิบเจ็ด
นะหาเรื่องดีๆวันที่สิบสองถึงสิบเจ็ดแล้วไปทำงานเลยนะครับ
อ่า สิบแปดถึงสิบเอ็ดสิบแปดถึงยี่สิบสี่เนี่ยพุธโดนพิษสุนัขนะ
ครับ
สถานที่ แวดล้อมใกล้ตัวนะ
ครับ
แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าเวลา สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง น.ดาวพุธดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดดาวราศีเกิด
ฮะ
ยก เข้าราศีกุม
อืม
นะครับเป็นภพอริ เวลาไปอยู่ตรงนี้เลยทำให้ไปอยู่บ้านศัตรูเลยทำให้เจ้าตานี่ต้องไปไงต้องกระฉับกระเฉง
เนียบ สวมเอ่อ
ต้องต้องอะไรต้องมัน
ระมัดระวัง
ระมัดระวังกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋า
อ่าต้องทำตัวให้คึกคักไว้
ต้องต้องคอยดูอ่า
ไม่รู้มันจะมาทางไหนด้วย
อ่าถูกต้องถูกต้อง
นะเพราะถ้าเกิดเราไปเจียมเจียมนะเดี๋ยวโดนนะครับ
คือตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
อ่า
พูดจาพูดจากระฉะฉาน
ฮะตอบเร็ว
คุย คุยสนุกโปกฮา
อ่า
แต่เวลาคุยมันใช้ชั้นเชิงและเหลี่ยมในการพูดคุย
ทำไมจะไม่ใช้ชั้นเชิงได้ใช่ไหมเพราะไปอยู่บ้านราหู
นี่นะ อ่า อ่า เออบ้านราหูก็ต้องใช้ชั้นเชิงใช้เล่ห์เหลี่ยมหน่อยในการคือเปลี่ยนไปด้วยเล่ห์กลนะ
อ่า ครับ
นะนี่ แล้วก็ มัน
ตีโกนถึงพอดีด้วยนะอาจารย์
วันวันที่ยี่สิบห้ามกรานะเมื่อกี้นี้นะ
อ่า ราหูก็ตีโกนถึงด้วย
อ่า แล้วก็วันที่หนึ่งมกราพระจันทร์เนี่ย
ครับ
ยกเข้าราศีกรกฎภพลาภะมีลาภสองวันครึ่ง
นี่วางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
นะไอ้ไอ้มีมีลาภสองวันครึ่ง
ครับ
แล้วก็วันที่สี่มกราสี่มกรานี้เริ่มต้นใหม่เมื่อกี้ละเป็นอย่างนี้
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังคุยเรื่องวาสนา
อ่า
อ่าตอนนี้ก็มาคุยเรื่องดวงรายวันก็เอาดวงปฏิทินมานะครับจดเลยเริ่มจดตั้งแต่ตอนนี้นะครับคนราศีสิงห์ไอ้คนราศีกันนะครับคนราศีกัน
อ่า อ่า วันที่หนึ่งมกราพระจันทร์ยกเข้าราศีกรกฎมีลาภสองวันครึ่ง
สองวันครึ่งครับ
วันที่สี่มกราเวลาตีสองสามสิบหกนาทีพระจันทร์เนี่ย ดาวลาภผลประโยชน์ยกเข้าราศีกัน
ครับ
ยกเข้าที่บ้าน ได้มาตรฐานราชาโชคมีได้ของรักของฝาก นะฮะได้ของรักของฝาก
อ่า ครับ
ก็ลองจดดูว่าจริงไหมสี่มกราเนี่ย
อ่า สี่มกรานะ
ตั้งแต่ตีสองเนี่ย
ฮะเคาะประตูบ้านมาให้เลยหรือเปล่าอาจารย์
ไปสามสิบหกนาที สองวันครึ่งนะ
ลาสองวันครึ่ง
อ่าเขาบอกสองวันครึ่งนะ บวกลบสองวันครึ่ง
อ่า
อ่าบอกงี้ก่อน
ครับ
โอ้ยจ่ายไม่แม่นเลยห่างสองชั่วโมงโอ้โห
โอ้โหยอมนะกู
บอกบอกจ่ายไม่แม่นเลย
<laughs> เอ อ
ห่างไปสองชั่วโมงห่างสองชั่วโมงโอ้โหไม่พูดยังไงเลยครับ
อ่า เราก็บอกเออ
อย่างนี้ต้องใช้องค์การนาซานะ จรวดแล้วนะ
<laughs> ยิงมันออกไป
เออไอ้ไอ้ไอ้นี่เราไม่แม่นขนาดนั้น
<laughs> ไม่ อ่า
เอาห่างเออแต่ห่างสองชั่วโมงนี่ก็สุดยอดแล้วนะเออมาแม่นแล้ว
<laughs> แหมโดนตำหนิด้วยเรื่องแปลกๆนะ อ่าในวันที่สี่เดียวกัน ดาวดาวเจ้าเรือนตัวเอง
อ่า
อ่ายกจากราศีธนูขึ้นมาราศีมังกร
อ่า
ครับ
แล้วก็เจ็ดแปดเก้า
ครับ
ดาวพระศุกร์ดาวการเงินในนวางเป็นเกษตรอยู่ราศีพฤษภ
นี่
ก็มั่นคงทางการเงินได้รับการมือและการร่วมมือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ ฮะ ครับ
ให้มันมีความเข้มแข็งอะไรอย่างนั้น
ผู้หลักผู้ใหญ่มามามาเกื้อกูลให้นะครับ
นะ เก้าสิบ ดาวอังคารกับดาวพระศุกร์ การเงินเพื่อนและญาติเนี่ย
ฮะ
คือพวกเกี่ยวการเงินเพื่อนญาติตรงนี้มันอยู่ในลายเดียวกันที่เราจะไปด้วยกันในความหมายอย่างนั้นเป็นทีมงานในทำนองนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ศุกร์ในระหว่างอยู่กรกฎพบลาภะมีโชคได้ลาภตลอด
ครับราศีพิจิกได้ดูแน่นอนนะครับวันนี้ถึงพิจิกแน่นอนครับ
อ่า ครบทุกราศีวันนี้
ครับ
สิบสามมกราจันทร์ดับที่ไอราศีธนู
ห้า
ไอจันทร์ดับอยู่ในภพพันธุ
สิบสาม อ่า ก็ต้องระวังญาติผู้ใหญ่หน่อย
เรื่องครอบครัวเรื่องเผ่าพันธุ์ดับ แล้วก็เดินทางไม่ดีวันนั้น
ครับ
ห้ามใช้รถ นะห้ามใช้รถ
ครับ
วันที่สิบสี่มกราดาวอาทิตย์ดาวคู่มิตรและเพื่อนญาติยกเข้าราศีมังกรเวลาเก้าโมงสามสิบเจ็ดนาที
อ่า
เวลายกเข้ามังกรปุ๊บเนี่ย เห็นไหม มันก็อยู่ในภพปุตตะมันก็เลยทำให้ไอ้ไอ้
โอ้โห ต้องมีงานอ่ะ
ไอ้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 ตัวดาวราศีเกิดดาวพุธเนี่ยเกิดอะไรเกิดเกิดอะไรเกิดกิริยา
อ่า
ก็ดาวสามตัวเนี่ยก็เกิดกิริยาทั้งหมด
มีตัวมันเร่ง ครับ
เป็นตัวเป็นตัวมันเร่งกันแหละตัวกิริยาก็หนึ่งกับสี่ก็มีการพูดคุยกันเงื่อนไขสัญญากัน
ครับ ครับ
มีการบังคับกัน
ครับ
หนึ่งกับเจ็ดก็คู่ธาตุไฟก็ส่งเสริมกันอะไรกัน
เออ ก็อยู่ในช่วง สิบสองถึงสิบสี่ ภูมิปโลพอดี
หนึ่ง หนึ่งกับห้าก็เป็นคู่มิตรกันเป็นผู้ใหญ่กันอะไรกันก็
คู่มิตรใหญ่อีก ครับ
ก็ก็การันตีกันอะไรกันหรือเป็นโค้ชก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ ตั้งแต่ อ่าตั้งตั้งแต่
สิบสี่
สิบสี่
มก มกรา
สิบสี่มกราไปเนี่ย
ครับ
นะ รับประกันได้ว่าชีวิตต้องพลิกแน่นอน
อืมอ่า
ต้องใช้คำว่าพลิกเลยนะ
ครับ
อ่า ทำไมถึงพลิก
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ถั่วงอกถึงพลิกเนี่ย
<laughs>
เออนี่ นี่ทำไม
พูดอย่างนี้ก็ถูกอีก
เออนี่
นะแต่ถ้าเกิดออกสดกันไปบนเวทีอาจจะถูกอีกเออถูกมัน
เออ ทำไมรู้ว่ามันพลิกชีวิตตรงไหนรู้ไหม
อยากรู้จริง
อ่า เก็บไว้ดีไหม
ๆอย่าสิพูดมาขนาดนี้อุ้ยกูทำให้อยากก็จากไปว่ะ
เออ เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้แม่งค้างครับ
คือที่มันพลิกชีวิตเพราะว่าเพราะว่ามันไปกระตุ้นสามตัวตัวเนี้ย
ครับ อ๋อ
ให้ทำงาน
ครับ
แล้วดาวอะไรกระตุ้นไปด้วยดาวที่อยู่ตรงเรือนเกิดตัวนี้ก็กระตุ้นไปด้วยเพราะมันตีโกนไง
ครับ อื
มันตีโกนให้
มมันตีโกนกับราหู
ไอ้ภพสุภะตัวนี้มันทำให้
ครับ
เขาเรียกว่ามันทำให้เกิดพลังพลังตีโกนอยู่ในราศีกันพอดีเลย
ครับเพราะมันตีโกนธาตุดินกันหมดเลยนะ
นี่ อ่านี่โกนธาตุดินทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราไปเนี่ย รับประกันได้
มีอะไรดีๆแน่ๆนะครับที่ตกงานต้องได้งาน
พี่โยต้องเลี้ยงข้าวคุณแน่นอน
จริงเหรอ
จริง
ปกติพี่โยเขาเลี้ยงข้าวผมอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ไปกินทีกี่ทีพี่โยก็เลี้ยงครับ
วันที่ วันที่สิบเจ็ดมกราคม
ครับ
เวลาตีสองสี่หกนาทีพระจันทร์น่ะ ตัวละคังและดาวล่าผลประโยชน์ยกเข้าราศีมีนมีเงินมีลาภ คือเปิดบ้านออกมาไปไง
สองวันขึ้น ได้ลาภเลยอ่ะ
มีเงินอยู่หน้าบ้านเลยมีลาภเลยนี่
เออ นะ
นี่
คนที่เมื่อกี้กำลังอมทุกข์อยู่นะ
อ่า
ปีใหม่แล้วเดือนใหม่แล้วนะดีแน่ๆ
อ่า อ่าเปิดบ้านปุ๊บเจอเลยนะ
อ่า ครับ
นะหน้าบ้านมีลาภอยู่มีเงินอยู่เลยนะ
ครับ
แล้วก็ วันที่เมื่อกี้บอกวันที่สิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ดสิ
ใช่วันที่สิบหกหวยออกถูกใช่ป่ะ
ถูกสิ
เอาแล้วถ้าคุณทำงานถ้าคุณไม่มีคุณไม่มีบัตรเพนคุณถูกหวยได้ไหมเนี่ยผมถามคุณเนี่ย
ไม่มีปฏิทินก็เข้าห้องหวยไม่ได้สิ
อ่าเข้าหวยไม่ได้
แล้วทำไงถึงเข้าห้องหวยได้
ก็ต้องไปโทรหาคุณมาปาง
เบอร์เลยนะฮะ
ศูนย์เก้าสี่
แปดศูนย์แปดศูนย์
เก้าเก้าเก้า
อ่านี่นะฮะ
นะ ถามคุณมาปางว่าทำไงถึงจะเข้าไปดูห้องหวยได้
อ่าถามดูถามดู
ถามดู
นะครับตอนนี้คนอื่นนะเขารู้กันไปหมดแล้วก็เหลือแต่คุณแล้วนะครับ
เออ
นะฮะอ่าราศีเมษไปแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมดูย้อนหลังได้เลย
แล้วก็
นะครับ
<clears throat> วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า
ฮะ
ดาวคารกับดาวพฤหัสดาวคู่สมพลเนี่ย ในดาวการงานคู่ครองคู่สมพลองศา
ครับ
ตรงกันเรื่องความรักหุ้นส่วน ดีไปหมด
ดีไปหมดเลย
ดีไปหมดนะครับดีดีทุกอย่างนะครับดีทุกอย่าง
อ่าปังปัง
อ่าปัง
นะดีดีมากๆอาจารย์ใช้คำว่าปังนะฮะ
อ่า
อ่า
ยี่สิบสามมกราดาวพฤหัสเนี่ยดาวคู่ครองดาวคนรักเนี่ยดับวันแรก
นี่โป้งเขาให้ดับไปสองสองเครื่องเลย
นี่ดับวันแรก เรื่องหุ้นส่วนคนรักก็ดับไปด้วย
ครับ
วันที่ยี่สิบห้ามกราดาวพุธเนี่ย
หนีออก
ตัวเองอะนะเข้าราศีกุมเนี่ยตอน ห้าโมง สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่งน
ไปเป็นหลีให้ตัวเอง
อ่าแต่ไปไปแบบยังไงไปแบบช้าๆไม่อยากไปนะ
มนมนไปมนไปเออ
มนลามนไปมนไปมนไป
เดินไปแบบไม่อยากไปเลยโอ้ยอาจารย์ใครจะไม่อยากไปสนุกจะตายเพื่อนเยอะ
อ่ะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
มันเป็นจุดหักเหของชีวิตคนเกิดลัคนา
ราศีกัน
ราศีกันเนี่ยทำไมว่าจุดหักเหยังไง
ยังไงอาจารย์
เห็นไหมเมื่อกี้มาปัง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 ตลอดเห็นไหม
ครับจู่ๆเครื่องมัน
เวลาเวลา ไอ้ไอ้เวลาวันที่ยี่สิบห้าเวลาวันที่ยี่สิบห้ามกราเท่านั้นนะที่เข้าราศีกุมตัวนี้มันเกิดมนขึ้นมา
ยี่สิบเก้าสิบเก้า ครับ ฮะ
มนตั้งแต่ยี่สิบหกถึงสามสิบมกรา
มันเกิดเอื่อยเฉอยเลยนะ
นะมันมนแล้วมันก็เฉื่อยชาแล้วก็นอกจากมนแล้วยังพักด้วย
อืม
พักตั้งแต่สามสิบเอ็ดมกราถึงที่ยี่สิบกุมภา
ฮะ
เวลาไอ้คำว่าพักก็เครื่องก็เริ่มติดเดินถอยหลังคำว่าพักวันแรกตั้งแต่สามสิบเอ็ดมกราเครื่องถอยหลังเลยเริ่มถอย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 เข้ามาเนี่ยเข้าราศีมังกรเนี่ย
ครับ สี่กุมภานี่เข้าเลย
วันที่สี่กุมภา
ครับ
นี่ แล้วก็ แล้วก็ เจ็ดถึงสิบกุมภาเนี่ยพักระดับ ทั้งหมดเนี่ยมันถึงสิบคุณดูเห็นไหมได้ดาวแค่นั้นเห็นไหม
โอ้โห
ว่าทีแรกมาปังปังปังแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเองไปอยู่เรือนอริใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ตัวเองนี่นะ จะต้องพิจารณาให้ดีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากความคิดของตัวเองความอะไรของตัวเองหรือเปล่า
ตัวเองล้วนๆเพราะมันเกิดไปหยุด
นะเพราะอยู่ในภพอรินี่นะเพราะ
active อะเนาะ ทุกคนทุกคนบอกว่าคุณกำลังมีความเก่งมีความกล้ามีความมุดเอ่อบุกบุกมีการบุกแต่เกิดไปหยุดตัวเองซะ
เนี่ย เนี่ยคนเกิดลัคนาราศีกันเนี่ยนะ
ครับ
แค่ผมพูดให้คุณฟังเท่านี้นะ
ฮะ
ถ้าคุณไม่ซื้อปฏิทินผมนี่นะ
ครับ
อย่าไปดูเลยอ่ะเอางี้ละกันคุณไป
ก็ไม่ได้ไปดูดวงแล้ว
อ่าคุณไปดูช่องอื่นก็ไม่ต้องมาดูของเราหรอกนะอ่า
นี่ เขาบอกว่าดูช่องอื่นได้ยังไงเพราะช่องนี้ดูนานมาก <laughs> ละช่องอื่นเขาดูราศีละยี่สิบนาทีช่องเราดูราศีเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ
อ่า ผมเป็นต้นตลับยาวอยู่แล้วเขาก่อนเขาสิบห้าผมไม่เอาเราสิบห้าที
<laughs> เออเพราะยังดูไม่หมดเพราะอ่านมาเยอะ
เออ เออ
นะอ่านมาเยอะ
วันที่ยี่สิบแปดเกิดจันทร์เพ็ญที่นี้
ครับ
อยู่ในเรือลาภะ มีลาภล้านเปอร์เซ็นต์
ฮะ ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่
ไอ้คำว่าลาภเนี่ย
ฮะ
คุณจะเชื่อไปมองในแง่ดีสักอย่างเดียวนะอาจารย์บอยนะ
มันคืออะไร
อะไรก็ตามที่ว่า เป็นส่วนเกินมาจากร่างกายเนี่ยก็เป็นลาภเหมือนกัน
โอ้อันนั้นอาจจะไม่ดีก็ได้เนาะ
อย่างเช่นเนื้องอก อันนี้อันนี้เช่นเนื้องอกก็เป็นลาภ
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ย นะ คุณก็ไม่ไม่รู้เราเป็นลาภอะไรหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ให้ฟังว่า ให้รู้ว่าได้ลาภแน่นอน
ได้ลาภแน่นอนแต่ขอให้เป็นลาภที่ดีนะฮะ
เออได้ลาภแน่นอน อ่า
นะครับ
วันที่สามสิบสามสิบเอ็ด
ครับ
ดาวพุธดาวราศีเกิดดาวเรือนเกิดดาวลัคนาเกิดองศาตรงกับการเงินพระศุกร์
ครับ
อะไรก็ได้ทั้งนั้น นะ
ฮะ
นะการเงินเนี่ยอะไรก็ได้ทั้งนั้น
อืม
นะ
เพราะนี่ไปไปถึงตรงนี้แล้วจะไม่ได้ได้ยังไง
อ่า อ่านะ
อ่า
อ่า
โอเคนะราศีกัน นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกจนถึงวันที่สิบเก้าดีมากๆนะครับพอยี่สิบห้าแล้วต้อง active กับตัวเองนะครับถ้าไม่ active ตัวเองอาจจะเสียหายได้ นะครับ